สวัสดีครับ ในวันนี้ผมจะมา แนะนำวิธีพิสูจน์นะครับว่า อันไหนเป็นน้ำผึ้งแท้ น้ำผึ้งเทียม หรือน้ำผึ้งผสมนะครับ หรือว่ามันเป็นน้ำตาล และแบะแซ นะครับ วันนี้ผม ได้ ตัวอย่างน้ำผึ้งนะครับ จากการหยุดพักผ่อนนะครับ ไป พักผ่อนต่างจังหวัดแล้วก็ได้มีโอกาสซื้อน้ำผึ้งกลับมานะครับ มีน้ำผึ้ง หนึ่ง สอง สามนะอันนี้นานแล้วนะเก็บจะเอามาเปรียบเทียบ ให้ท่านผู้ชมที่กำลังติดตามรับชมกันนี้ได้ ดูไปด้วยกันนะครับ กษัตริย์ที่ยิ่งใหญ่และมีชื่อเสียงมากที่สุดในประวัติศาสตร์ กษัตริย์หนึ่งนะครับ กษัตริย์องค์หนึ่งก็คือว่ากษัตริย์โซโลมอน หรือกษัตริย์โซโลมอน หรือบางท่านก็เรียกว่า สุไลแมนหรือสุไลมานนะโซโลมอนนะครับ กษัตริย์โซโลมอนได้ชื่อว่าเป็นกษัตริย์ที่ฉลาดมากๆในการวินิจฉัยคดีในการปกครองประเทศอิสราเอลนะครับ แล้วก็อาณาจักรของโซโลมอนนั้นกว้างใหญ่มาก กษัตริย์โซโลมอนได้แนะนำใน Proverb หรือว่าสุภาษิตของโซโลมอนนะครับ ท่านได้บอกว่าบุตรชายของเราเอ๋ยจงปรารถนาน้ำผึ้ง เพราะว่านั่นเป็นของดี นะ แสดงว่าโซโลมอนเองก็มีความชื่นชอบน้ำผึ้งนะครับ แน่นอนครับน้ำผึ้งมีผลประโยชน์ต่อร่างกายมากมาย นะฮะแล้วก็เป็น น้ำตาล เชิงเดี่ยวนะครับที่ มีคุณค่าทางทางสารอาหาร ซึ่งร่างกายของเราสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้ทันทีนะครับโดยที่ไม่ต้องมีการผ่านกระบวนการมากนักนะครับน้ำผึ้งก็คือน้ำตาลชนิดหนึ่งที่เกิดจาก ตัวผึ้งนะครับไปเก็บ มาจากดอกไม้ป่านะ แรกๆเลยนะฮะ ดอกไม้ป่าน้ำผึ้งป่านี่มีชื่อเสียงมากนะสมัยก่อนไม่ไม่ต้องมีการเลี้ยงนะฮะเก็บตามป่ามีเยอะมากมาย แต่ทุกวันนี้มีการเลี้ยง แต่ว่าก็มีหลายคนนะครับที่ ผลิตน้ำผึ้งเทียม นะดังนั้นวันนี้เรามาดูกันเลยครับ เดี๋ยวให้ท่านผู้ชมทายก่อนนะครับว่าอันไหนเป็นของแท้ นะฮะในนี้นะครับมีของแท้อยู่สองขวด อันนี้แท้นะครับ อันนี้แท้ อันนี้ไม่แท้ นะผมพิสูจน์ผมชิมมาแล้วเนี่ย <laughs> การพิสูจน์ว่าน้ำผึ้งแท้ไม่แท้ก็อยู่ที่การชิม ถ้าคุณคุ้นเคยกับการกินน้ำผึ้งแท้มาก่อน เวลากินน้ำผึ้งผสม หรือน้ำผึ้งอื่นๆนะครับที่ไม่ได้มาจากธรรมชาติโดยตรงเนี่ยคุณจะรู้สึกว่ามันรสชาติแปลกๆแล้วมาพิสูจน์กันเลยครับ อ่ะอันนี้แท้นะครับ แท้ อันนี้น้ำผึ้งแมคคาเดเมียนะครับ ลักษณะของน้ำตาลที่เกิดขึ้นหรือกลิ่นนะครับ แล้วแต่ชนิดของดอกไม้นะที่ผึ้งไปหามานะครับ เดี๋ยววันนี้มาพิสูจน์นะครับ มีเทียมอยู่หนึ่งอันนะครับ นี่คือแท้นะครับ การพิสูจน์อย่างแรกนะครับ น้ำผึ้งแท้จะหวานที่ปลายลิ้นนะครับ จะ สามารถซึมซับซ่านลงไปนะครับ แล้วก็จะรู้สึกขมๆที่โคนลิ้นนิดหน่อยนะครับ ด้วยการชิม ชิมเลย เป็นยังไงครับ
มัน มันก็จะหวานปลายๆลิ้นนะครับ แต่ว่า พอเกินก็จะขมนิดหน่อยครับ
อันนี้ราคาแค่ไม่ถึงร้อยนะฮะ ร้อยกว่าบาทนะ โชว์ ครับ เดี๋ยวให้ทีมมาชิมนะฮะ เป็นไงครับ
อันนี้พอมันเกินมันมันมันก็หวานอย่างเดียวเลยครับ มันมันไม่ขมที่คอ
ครับอันน้ำผึ้งเทียมนะครับหวานอย่างเดียวเนี่ยตกลงไปในลำคอแล้วไม่ค่อยขมนะไม่ไม่ได้ขมที่โคนลิ้น นะฮะสังเกตจะมีง่ายๆนะครับก็จะเป็นน้ำตาลต้มใส่สีนะฮะ แล้วก็จะมีขี้ผึ้งนะครับเขาเรียกว่า เขาก็จะเอามาใส่ นะครับหรือเกสรดอกไม้ที่ผึ้งเก็บสะสมไว้ในรังนะเขาจะมาบดๆใส่นิดหน่อยเพื่อให้มันดูดีมีกลิ่นนะฮะ อันนี้เป็นน้ำผึ้งแมคคาเดเมียนะชิมแล้วอันนี้แท้นะฮะ เป็น ใส่ตู้เย็นไว้นะฮะก่อกันเป็นก้อนมีน้ำตาลแต่ว่าโมเลกุลละเอียดเล็กมาก เปรี้ยวๆขมๆนะครับ จุลินทรีย์น่าจะลงนิดหน่อย ครับวิธีการแรกเป็นวิธีการชิมนะวิธีการสุดท้ายนี่นะครับ นะต้องซื้อมาก่อนถึงจะลองได้นะครับเดี๋ยวเขาไม่ให้ทำก็คือการทดสอบกับขนนะฮะ ครับอันนี้น้ำผึ้งไม่แท้นะฮะเทราดลงไปเลย อ่ะเพื่อจะได้ไม่เสียเวลานะอันนี้แท้ตรง ขนหน้าแข้งข้างนี้นะฮะ ขออภัยนะครับใช้ภาษาลูกทุ่ง <laughs> อ่ะอันนี้น้ำผึ้งแท้ ใส่ไปเยอะเลยนะฮะ นะหาดู สักพักหนึ่งนะครับน้ำผึ้งแท้นี่นะครับจะนิ่มมีความนิ่มกว่าน้ำผึ้งเทียมนะหรือน้ำผึ้งหรือน้ำตาลนะฮะหรือน้ำตาลต้มก็ได้นะข้างนี้เป็นน้ำผึ้งแท้เนี่ย บรรดาดาราหรือสาวๆที่ชอบนำไปประทินผิวจะใช้น้ำผึ้งป่าแท้นะครับมันจะทำให้ผิวนุ่มแต่ข้างที่เป็นน้ำตาลนะครับ ถ้ามันแห้งแล้วมันเหนียวหนืดมาก เนี่ยฮะ เนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้ เห็นไหมครับ เนี่ยฮะ ไอ้ครีมแว็กขนนี่ก็ทำจากน้ำตาลนะฮะ <laughs> เนี่ยฮะ เห็นไหมฮะ เนี่ยขนเริ่มย่นแล้วนะฮะ เริ่มเจ็บแล้ว ถูไปถูมาขนอาจร่วงได้นะครับ เพราะมันเหนียวหนืดติด แต่อันนี้ลื่นนะฮะ ข้างนี้หนืดมาก เห็นไหมฮะ อันนี้ลื่นปู๊ดออกแรงเท่ากันนะฮะ อันนี้หนืด เห็นไหมครับ น้ำผึ้งแท้ นี่คือน้ำผึ้งแท้ นะ ลองไปทาขนที่บ้านนะครับ พิสูจน์นะครับ เส้นผมหรือที่แขนก็ได้นะครับ น้ำผึ้งแท้ นี้นะครับ นิ่มเลยนะฮะ อันนี้ ข้างนี้ น้ำผึ้งเทียม หนืดนะฮะ หนืดมาก เอาละครับ ขอบคุณครับที่ติดตามรับชม ขอให้ทุกท่านมีความสุข สวัสดีครับ